สวัสดีค่ะ Design by Wan ต่อจากคลิปที่แล้วเราทำแพทเทิร์นแขนกระบอก วันนี้เราจะแยกแพทเทิร์นแขนรูดกันนะคะ เราจะทำแขนสองแบบ รูดหัวแขนแล้วก็แขนพองนะคะ และนี่คือแพทเทิร์นแขนยาวที่เราเตรียมไว้ขนาดเท่ากัน 2 ชิ้นนะคะ เริ่มแบบแรกรูดหัวแขนนะคะ ได้แพทเทิร์นแล้วเราเริ่มกันเลยค่ะ เส้นแรกวัดจากเส้นข้อศอก 5 เซน เส้นที่ 2 10 เซน แล้วขีดเส้นตรงไปยังจุดมุมเกล็ด ตัดแยกแพทเทิร์นตามที่ขีดเส้นไว้ จะต้องปิดเกล็ดข้อศอกนะคะ เสร็จแล้วเติมกระดาษ แยกกระดาษแต่ละช่องให้ห่างเท่าๆกันนะคะ แปะเทปกาว หัวแขนวัดขึ้น 1.5 เซน วาดโค้งหัวแขนใหม่ จะได้แพทเทิร์นรูดหัวแขนแบบนี้นะคะ แบบที่2แพทเทิร์นแขนพอง ขีดเส้นตรง วัดลงมา 8 เซน เป็นเส้นความยาวแขนนะคะ ตัดแยกแพทเทิร์นออกเป็น2ชิ้น เราจะแยกเฉพาะส่วนบนนะคะ เราจะขีดเส้นตรงไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วตัดแยกแพทเทิร์นออกเป็น4ชิ้น วางแพทเทิร์นให้ตรงกับเส้นที่ขีดไว้นะคะ แล้วแปะเทปกาว เส้นกลางแขนแยกกว้าง 6 เซน แล้วแปะเทปกาว เส้นนี้แยก 3 เซน ปลายแขนแยก 5 เซน เสร็จแล้วแปะเทปกาวค่ะ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ แยก 3 เซน ปลายแขนแยก 5 เซนเหมือนกันค่ะ แปะเทปกาว ตรงนี้เราจะแบ่งครึ่งเป็นเส้นกึ่งกลางใหม่ ขีดเส้นกลางแขน แล้วก็วัดขึ้นมา 1.5 เซน ปลายแขนวัดลง 1 เซน แล้วก็วาดโค้งหัวแขนใหม่ ปลายแขนใช้ไม้บรรทัดโค้งช่วยวาดไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะแพทเทิร์นแขนพอง ตัดตามแพทเทิร์นออกมานะคะ เสร็จแล้วเราจะได้แพทเทิร์นแขนพองแบบนี้ค่ะ